นายแช่มพรหมยงค์นายบรรจงและคณะจึงได้รับมอบหมายให้นำแถลงการ ออกแจกจ่ายไปทั่วพระนครข่าวได้แพร่ออกไปถึง ครูฟาบิดานายแช่มว่านายแช่ม ได้ไปทำการคิดกบฏต่อแผ่นดิน จนถึงกับว่าพระยาประหลพลพยุหเสนาได้ไปชี้แจงชี้แจงกับครูฟ้าด้วยตนเองจนเป็นที่มา จนเป็นที่เข้าใจดีว่าสิ่งที่ได้กระทำลงไปนั้น ย่อมสอดคล้องกับคติคำสอนของอิสลามนั่นเอง มาดูต่อนะครับ เกียรติประวัตินะครับ ประวัติอันสูงส่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเหล่านี้จะต้องจด จาระจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจของไทยมุสลิมสำหรับนายบรรจงและพี่น้องก็กลับไปดำเนินธุรกิจ ของตนตามปกติโดยไม่ได้มุ่งหวังในลาภยศใดๆทั้งสิ้น ส่วนนายแช่มพรหมยงค์ก็ได้เข้าร่วม ก็ได้เข้าร่วมสานต่อภารกิจอุดมการณ์ประชาธิปไตยของ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า และได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นจุฬาราชมนตรีคนที่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และก็ได้รับใช้ชาติบ้านเมือง ด้วยการ เข้าแก้ปัญหาสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างอย่างสันติวิธีที่ถูกต้อง ด้วยการร่วมมือกับนายปรีดีพนมยงค์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น เนี่ยครับนี่ภาพ ทุกอย่างนี่คือมาจากฝั่งมุสลิมทำมานะครับเขาภูมิใจฮะ ที่ได้ยึดอำนาจจากในรอเจ็ดมาฮะก็เลยเป็นเอกสารมาถึงทำให้เราได้แกะรอยให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ต่อนะครับ มาดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ กับนายปรีดีพนมยงค์ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ภาพนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ หลังรัฐประหารปีสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบชีวิตต้องระหกระเหินเล่ร่อน ถูก นายแช่มพรหมยงค์นะฮะ ถูกถอดจากจุฬาราชมนตรีต้องลี้ภัยการเมืองหลายปีกลับมาก็ถูกสอบสวนจับกุม คุมขังหลายครั้งหลายคราหลายหน แต่ ฮายี อุนคามา มุตตาฟาซัมซุดดินแช่มพรหมยงค์ มิได้ท้อแท้ เสื่อมคลาย การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมตามพระประสงค์แห่งองค์อัลเลาะห์ตลอดมา หลังรัฐประหาร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ชีวิตต้องละละระหกระเหินเล่ร่อนถูกถอนจากจุฬาราชมนตรีนะครับต้องเล่ร่อน นะครับเมื่อกี้นี้อ่านไปแล้วนะครับมาต่อเลยฮะจวบจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายแช่มพรหมยงค์ก็ได้ไปสู่ภูมิภพแห่ง พระผู้เป็นเจ้าในศาสนาอิสลามสี่รวมอายุได้ แปดสิบแปด ปี หมายเหตุ บทความเดิมเผยแพร่ในนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมฉบับมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เผยเผยแผ่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบ ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ